สวัสดีครับ เดินลงลงครัวของเราวันนี้นะครับ ก็จะพาไปชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติรามคำแหงนะครับ เราจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุโขทัย จะมีอะไรน่าติดตามชม ไปดูกันครับ ด้านหลังของเราก็คืออาคารพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติรามคำแหงนะครับ เราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่พบบนเขาหลวงสัพพยานะครับ ทับหลังนะครับจากอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเพชรบูรณ์ครับ กองมโหระทึกนะครับ พบก่อนตั้งเมืองสุโขทัย นี่ก็เป็นประติมากรรมปูนปั้นนะครับ ที่รวบรวมมาจากที่ต่างๆของในประเทศไทยนะครับ เป็นศิลปะในยุคทวารวดีนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นพวกขวานหินมีดต่างๆนะครับ เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ที่พบทั่วไปในประเทศไทยเรานะครับ รูปปูนปั้นที่เห็นนี้นะครับ เรียกว่าการนะครับ คติความเชื่อของทางฮินดูนะครับ การนี้เป็นผู้ทำให้เกิดโลกนะครับ รูปปูนปั้นและรูปหล่อสำริดของทางศาสนาฮินดูนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปปางมารวิชัยที่พบนะครับ แล้วก็จารึกต่างๆนะครับ รวมไปถึงการสาธิตการทำเครื่องสังคโลกนะครับ ซึ่งเป็นที่โดดเด่นของทางจังหวัดสุโขทัยนะครับ มีกระบวนการขั้นตอนการทำนะครับ มีหุ่นจำลองนะครับ ของโบราณว่ากระบวนการการทำเป็นยังไงบ้างนะครับ น่าตื่นตาตื่นใจมากครับตุ๊กตาแม่ซื้อนะครับ ก็เป็นคติความเชื่อของคนโบราณนะครับ ที่จะเป็นกำลังใจกับแม่และทารกนะครับ อันนี้ก็เป็นไหนะครับ แล้วก็เบี้ย แล้วก็เงินนะครับ โบราณ อันนี้เป็นไหเป็นโอ่งของศิลปะสุโขทัยนะครับ ก็เป็นการพาชมคร่าวๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ